ดังแล้วดังอีก ดังแล้วดังต่อหมู่เจ้าขาเนาะ เกิดประเด็นนะคะ ผู้กำกับเทหมู่เจ้าขา ผู้กำกับหนังนะคะ ที่จะสร้างคายอ้อของหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมู่เจ้าขานะฮะ ล่าสุดมีข่าวบอกว่าเทหมู่เจ้าเอ๋ยนะ ตอนนี้นะคะ ทางบอสโจนะคะ หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็โพสต์นะคะ ทาบทามหาผู้กำกับชื่อดังนะคะ คือน้องต้องเตหมู่เจ้าขา ฮู้จักเนาะ หลายคนก็สิรู้จักเด้น้องต้องเตนะคะ ที่เพิ่นกำกับหนังนะ หนังเรื่องหยังเนาะ หนังเรื่องหยังเนาะนะคะ นะฮะ ที่ 500-600-700 ล้านหมู่เจ้าขาที่ผ่านมานะฮะ คิดออกแล้วบ่ว่าหนังเรื่องหยังนะฮะ หนังเรื่องสัปเหร่อหมู่เจ้าขาเนาะ นะ หลังประเด็นนะฮะ การแตกหักระหว่างทีมผู้สร้างกับผู้กำกับ จากหนังเรื่องคายอ้อนะฮะ ที่ทางผู้สร้างออกมาเผยทำนองว่าทางผู้สร้างกำกับรับเงินตามงวดไปแล้วนะคะ และไม่เคยไปก้าวก่ายเรื่องงาน แต่โดนเทงานตั้งแต่เป็น ขออภัย ตั้งแต่เปิดกล้องไปแค่บ่กี่คิวหมู่เจ้าขานะฮะ ขณะนี้ทางบอสโจ ยมนิล หรือหัวเรือใหญ่ของหนังเรื่องนี้ ได้โพสต์ทาบทามต้องเตหมู่เจ้าขานะฮะ ผู้กำกับทีมจักรวาลไทบ้าน ที่เคยสร้างหนัง 700 ล้านมาแล้วค่ะนะฮะ นั่นแหละคือหนูเว้านั่นแหละเนาะ หนังเรื่องสัปเหร่อหมู่เจ้าขานะฮะ โอ้ย ถ้าต้องเตออกมากำกับมาเฮ็ดให้บอสโจนะคะ หนังเรื่องคายอ้อนี่สิดังมากๆ เลย อู้ นะฮะ หนูเว้าไปแล้วก็หนูขนลุกหมู่เจ้าขานะ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่าลืมนะหมู่เจ้าเด้อนะคะ อย่าลืมเข้าไปแชร์โพสต์บอสโจนะฮะ ให้ถึงต้องเตหมู่เจ้าขาเนาะ เป็นจั่งใดกะให้กำลังใจนะคะเนาะ งานนี้นะฮะ มีความเป็นไปในทุกทาง แต่ถ้าต้องเตรับงานนี้ต่อจากอุเทน ศรีลิวินะฮะ ก็เป็นเรื่องลำบากใจไม่น้อย เพราะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน แม่นบ่คะนะฮะ โอ้ย นะ จั่งใดกะนะ เป็นกำลังใจให้ และที่แน่ๆ นะฮะ ทางบอสโจ ทางทีมงานหลายๆ คนนะฮะ ของหนังเรื่องคายอ้อ ของทีมงานสาวน้อย ของหมู่บอสโจเนาะ พี่น้องคะ เพิ่นก็ได้ดำเนินการนะคะ เกิดการฟ้องร้องกันหมู่เจ้าขา เรื่องนี้สิยาวนะฮะ นี่แหละเขาเรียกว่าดังแล้วดังอีก ดังเปรี้ยงป้างเลยนะคะ มื้อวานนี่ก็เป็นกระแสมานะคะ ผู้นั้นโพสต์ ผู้นี้โพสต์ แต่เฮาก็จับทิศทางบ่ถืกว่าเกิดอิหยังขึ้นหมู่เจ้าขานะฮะ แต่สมหญิงก็ได้รับรู้ข่าวสารแต่มื้อวานแล้ว แต่ว่าก็เบิ่งทิศทาง เบิ่งนู่นเบิ่งนี่ก่อน บ่ทันได้ตัดสินใจเอามาเว้านะฮะ ถ้าเกิดมันผิดพลาด เพราะหยัง เพราะบอสโจนะคะ เป็นสายคอนเทนต์หมู่เจ้าขานะฮะ เพิ่นสร้างคอนเทนต์นู่นนี่นั่นขึ้นมาเนาะ บางเทื่อก็เป็นคอนเทนต์นะคะ แต่ตอนนี้ ก็มองมุมมองอยู่นะฮะ คือสิเป็นคอนเทนต์ มันสิเป็นไปได้บ่ สิสร้างกระแสให้หนังมีกระแสหรือเปล่าสิ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นบ่ได้ แต่ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องรุนแรงอยู่แม่นบ่คะ เนาะ ฝากเด้อ ฝากนะฮะ ให้กำลังใจทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงและทีมงานทุกคนนะคะ หนูยังถ่าเบิ่งนะฮะ หนังเรื่องคายอ้ออยู่เด้อหมู่เจ้าค่ะ